สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับ Ozaki Garage กันอีกครั้งครับ วันนี้พามาชมกันอีกแล้วกับเจ้า Civic FE งบประมาณกว่า ห้าแสน บาท จะต้องสวยงามและก็ลงตัว และมีความโดดเด่นอย่างแน่นอน เมื่อมาทำกับ Ozaki Garage นะครับสำหรับคันนี้มีรายการอะไรบ้าง มาเริ่มกันที่รายการแรกครับ กับชุดกันชนหน้าเวอร์ชันที่ สอง เป็นชิ้นงานแบบนี้งานสีเราเป๊ะนะฮะไม่มีสีเพี้ยนอย่างแน่นอนครับ และรายการต่อมาเป็นกันชนท้ายครับแบบ Type R นะฮะต้องบอกว่ามีความพิเศษตรงที่ลูกค้าเลือก diffuser ด้านล่างเป็นแบบคาร์บอนครับ และนี่นะครับเป็นท่อออกกลางจาก Pro Decker นะครับจับคู่กับท่อนกลางของ Pro Decker Inter นะครับจาก บี อาร์ ดี และคันนี้ที่สำคัญเลย มีการจูนด้วยนะฮะเดี๋ยวชมกันครับว่าตอนจบแล้วเนี่ยจูนออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงครับ โช้คเปลี่ยน feeling เปลี่ยนครับ คันนี้ลูกค้าเลือกใช้โช้คสตรัทปรับเกลียวยอดฮิตอย่าง Profender Fit Z ครับ ที่สามารถปรับนุ่มหนึบได้ถึง สิบหก ระดับ สูงต่ำแบบสไลด์กระบอก บอกเลยครับ ตัวนี้จบแน่นอนครับ ตัวนี้รถโหลดต้องมีนะครับ แขนปรับ camber จาก Mono Racing ครับ ช่วยลดอาการกินยางด้านหลังสำหรับรถที่โหลดครับ และชุดล้อยางของคันนี้ครับ กับล้อ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ ครับ สี อี เจ Titan มาในสเปคขอบ สิบแปด กว้าง แปดจุดห้า Offset สามสิบสอง โอบรัดด้วยยางโยโกฮาม่าครับ เอ ดี ศูนย์แปด ที่มีแก้มยางตั้งและสวยงาม ติดตั้งคู่กับล้อชุดนี้ บอกเลยว่าลงตัวสุดๆครับ และที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นชุดเบรก custom สิบแปด แซด ครับ จับคู่กับจานขนาด สามสี่แปด บิวในไทยนะครับ ไม่ใช่งานจีน ตัวนี้ได้ผ้าเบรกของ Power Stop เสียงไม่ดัง สายถักจาก Hell เป็นแบรนด์อังกฤษครับ
Senggol dong, senggol dong. Sekarang kita lagi live Sultan Senggol dong.
ไฟหน้า Full แอล อี ดี รุ่น เซเว่น Projector ที่ของขาดตลาดไปนาน วันนี้ของกลับมาแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นตัว เซเว่น Projector เข้ามาที่ Ozaki Garage กันได้เลยครับ และฝาตัวนี้ครับ เป็นฝาที่มีดีไซน์มาจาก Varis ของ เอฟ เค แปด ซึ่งตัวนี้เป็นการตัดคาร์บอน พร้อมทำสีตัวรถ มีความดุดัน และยังคงความเรียบหรูของ Civic FE ไว้ได้เป็นอย่างดีครับ และตบท้ายด้วย part คาร์บอนจาก Ozaki Garage เป็นลิ้นหน้าที่ใส่กับเวอร์ชันที่ สอง ดีไซน์นี้ใส่แล้วไม่เตี้ย และบันไดข้างมีปีกสไตล์แบบ Type R ครับ แต่ไอเทมที่ใส่ในคันนี้ไม่ได้มีเพียงแค่นี้ครับ ยังมี wing หลังทรง frill แบบนี้ และ downpipe จาก Pro Decker แบบนี้ครับ กับของแต่งกองยาว แปด เมตรขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปชมกันใน อี พี ต่อไปครับ ว่าคันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วทั้งหมดจะสวยงามแค่ไหน เพื่อนๆรอชมกันได้เลยครับ
You won't regret it? I'll never regret it. Good.
Less main.